สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางเพจ Facebook Thailand I Love You ได้โพสต์รูปภาพและข้อความดังนี้ครับ หลงเสน่ห์ไทยอีกราย นักท่องเที่ยวยกนิ้วให้กับน้ำมะพร้าวไทย พร้อมยกให้เป็นที่หนึ่ง เทียบกับอินโดนีเซียและเวียดนาม นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติรายหนึ่ง ยกนิ้วให้กับน้ำมะพร้าวจากประเทศไทยเป็น number one เมื่อเทียบกับอีกสองชาติ ด้วยความหอมหวาน ลูกมะพร้าวสวยงาม และกินเนื้อมะพร้าวได้ง่าย ของกินในเมืองไทยถูกเลือกให้ติดอันดับโลกในหลายๆครั้ง ทั้งอาหารคาว อาหารหวาน รวมถึงผลไม้ ที่มีเสียงชื่นชมจากนักท่องเที่ยวหลายคนที่เดินทางมาลองชิมที่เมืองไทย ล่าสุดผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติท่านหนึ่งนั้น ได้โพสต์คลิปวิดีโอที่เดินทางไปท่องเที่ยวในประเทศอินโดนีเซีย เวียดนามและประเทศไทย โดยในแต่ละประเทศนั้น เธอได้ทดลองชิมน้ำมะพร้าวจากลูกมะพร้าว และได้รีวิวให้คะแนนน้ำมะพร้าวจากชาติต่างๆ อินโดนีเซียให้ ห้า เต็ม สิบ คะแนน โดยมีรูปลักษณ์ภายนอกสวยงาม แต่ด้านในน้ำมะพร้าวมีรสเปรี้ยว ถัดมาจะเป็นเวียดนามให้ แปด เต็ม สิบ คะแนน ลูกมะพร้าวด้านนอกไม่สวย แต่ด้านในน้ำมะพร้าวอร่อยและสดชื่น ถัดมาจะเป็นประเทศไทยให้ สิบ เต็ม สิบ คะแนน ลูกมะพร้าวสวยงาม มีความหอมหวาน รสกลมกล่อม แถมเนื้อมะพร้าวนั้นใช้ช้อนตักมากินได้ง่าย หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปใน TikTok ก็มีชาวเน็ตมาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก โดยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติส่วนใหญ่ลงความเห็นว่า น้ำมะพร้าวที่มาจากประเทศไทยนั้น อร่อยจริงๆ หอมหวาน ได้ลองมาชิมที่ประเทศไทยแล้วติดใจ ส่วนชาวเน็ตคนไทยก็การันตีว่าน้ำมะพร้าวของไทยนั้นอร่อยจริงๆ และบางส่วนยังแนะนำให้กลับมาลองชิมเมนูอื่นๆ จากมะพร้าวด้วย ไม่ว่าจะเป็นพุดดิ้งมะพร้าว น้ำมะพร้าวปั่น มะพร้าวเผา และไอศกรีมมะพร้าวอ่อน ถึงน้ำมะพร้าวจากประเทศไทยจะไม่ได้ถูกจัดให้เป็นอันดับหนึ่งอย่างเป็นทางการ แต่นักท่องเที่ยวต่างชาติ ต่างก็ลงคะแนนเป็นเสียงเดียวกันว่า น้ำมะพร้าวของประเทศไทยนั้นอร่อยจริงๆ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความน่ายินดีที่มะพร้าวของไทยนั้นได้อันดับหนึ่งรองใจนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ ความคืบหน้าล่าสุด นักท่องเที่ยวจีนหลั่งไหลเข้าไทยกระตุ้นเศรษฐกิจ เตรียมปรับตัวเลขนักท่องเที่ยวใหม่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ นายดนุชา พิชยนันท์ เลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือ สสช หรือสภาพัฒน์กล่าวว่า แนวโน้มเศรษฐกิจของประเทศไทยหลังจากที่ประเทศจีนนั้นมีการเปิดประเทศในวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ว่านักท่องเที่ยวจีนนั้นและนักท่องเที่ยวต่างชาติถือว่าเป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจหลักของประเทศและยังเป็นตัวสำคัญที่ช่วยให้เศรษฐกิจฟื้นฟูและเติบโตอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่ซบเซามาจากสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า มาอย่างยาวนานดังนั้นเชื่อว่าการเปิดประเทศและมีนักท่องเที่ยวจีนรวมไปถึงนักท่องเที่ยวจากประเทศอื่นๆเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยจะช่วยให้เศรษฐกิจดีขึ้นส่วนข้อกังวลที่หลายคนมีเกี่ยวกับการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่อาจจะกลับมารุนแรงอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เปิดรับนักท่องเที่ยวจีนนั้น ประเทศไทยจะสามารถรับมือได้เพราะที่ผ่านมากระทรวงสาธารณสุขได้มีการออกมาตรการและวางแผนมาแล้วโดยเฉพาะการใช้มาตรการที่นักท่องเที่ยวทุกคนต้องได้รับการปฏิบัติเท่าเทียมกัน นอกจากนี้คนไทยส่วนใหญ่ยังมีการฉีดวัคซีนครบแล้วดังนั้นสิ่งที่สสช.จะเน้นย้ำต่อไปนี้ก็คือการทำธุรกิจและบริการสำหรับนักท่องเที่ยว โดยภาคธุรกิจจะต้องดำเนินการด้วยความระมัดระวังปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดเพื่อช่วยกันลดความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากการระบาดของโควิด สิบเก้า นายดนุชายังกล่าวต่ออีกว่าอย่างไรก็ตามในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สสช.คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาในประเทศไทยประมาณ ยี่สิบสาม ล้านคนซึ่งเป็นตัวเลขการคาดการณ์ก่อนที่จีนนั้นจะเปิดประเทศดังนั้นหลังจากที่รับนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาแล้วสสช.จะมีการพิจารณาปรับการคาดการณ์ตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติที่จะเดินทางเข้ามาไทยอีกครั้งหนึ่งคาดว่าจะต้องรอประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์จึงจะสามารถสรุปตัวเลขที่ชัดเจนได้ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้สภาพัฒน์คาดการณ์ว่า จี ดี พี ของไทยจะเติบโตประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ โดยในส่วนนี้มีธุรกิจการท่องเที่ยวเป็นส่วนสำคัญเพราะหากมีนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศเพิ่มขึ้นก็จะส่งผลไปยังธุรกิจอื่นๆไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารธุรกิจท่องเที่ยวธุรกิจบริการซึ่งคาดว่า จี ดี พี ของไทยนั้นน่าจะมีสัดส่วนที่จะเพิ่มขึ้นจากการท่องเที่ยวด้วยซึ่งในวันนี้นะครับก็เป็นข่าวที่ดีมากนะครับสำหรับประเทศไทยหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับเปิดมุมมองสะพานข้ามเกาะสมุยแผ่นดินใหญ่ผู้สื่อข่าวรายงานแนวคิดการก่อสร้างสะพานเชื่อมเกาะสมุยแผ่นดินใหญ่กลายเป็นมหากาพย์เล่าไม่จบที่ต่อสู้กันมาอย่างยาวนาน ยี่สิบ กว่าปีกันเลยทีเดียวมีทั้งเสียงสนับสนุนและคัดค้านแต่ยิ่งนานวันนั้นเสียงคัดค้านเริ่มแผ่วลงด้วยประจักษ์พยานและความเดือดร้อนของคนเกาะสมุยที่ต้องรับสภาพชีวิตติดเกาะแบกภาระค่าใช้จ่ายสูงกว่าคนแผ่นดินใหญ่และคนทั่วไปถึงสองเท่าทั้งต้นทุนการใช้ชีวิตค่าสาธารณูปโภคค่าเดินทางเวลาแม้แต่โอกาสของการมีลมหายใจในยามเจ็บไข้ได้ป่วย จากเสียงของความเดือดร้อนค่อยๆดังขึ้นจนกลายเป็นเสียงสนับสนุนให้ก่อสร้าง แต่ความหวังยังเป็นความฝัน แม้จะมีการอนุมัติให้มีการศึกษา ความคุ้มค่าจากการก่อสร้างทุกอย่าง เป็นไปในทิศทางที่ดี แต่บทเรียนจากการเมืองไทย มติครม.ก็ยกเลิกได้ตลอดเวลา ถ้ารัฐบาลใหม่มาไม่พึงพอใจในโครงการ ล่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาได้เห็นปรากฏการณ์การรวมตัวกันของกลุ่มนักธุรกิจ สภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว และชาวเกาะสมุย ที่ต้องการให้มีการสร้างสะพานเชื่อมแผ่นดินใหญ่เกาะสมุย โดยจัดให้มีการเสวนา ระดมความคิดจากทุกฝ่าย และได้เชิญนายกรณ์ จาติกวณิช อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง หัวหน้าพรรคชาติพัฒนากล้า ที่มาพร้อมกับว่าที่ผู้สมัครสสสุราษฎร์ธานี เขตสอง พงศรีนาคเมือง หรือทนายอ๋อย ทนายความชื่อดังแห่งเกาะสมุย ถือเป็นการรวมตัวกันของคนทุกวงการ และชาวบ้านในพื้นที่ ต่างยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่า จำเป็นต้องมีสะพานเพื่อลดภาระค่าใช้จ่าย และการผูกขาดธุรกิจการบิน และธุรกิจเกี่ยวเนื่องที่ชาวบ้านนั้นเข้าไม่ถึงโอกาส เสียงเรียกร้องให้มีการก่อสร้างสะพานเชื่อมเกาะสมุย แผ่นดินใหญ่เริ่มมีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยเหตุผลที่ชาวบ้านต้องรอคิวขึ้นเรือเฟอร์รี่นานมาก เนื่องจากมีท่าเรือราชาเฟอร์รี่ที่ตำบลลิปะน้อย ให้บริการเพียงแห่งเดียว แต่คราวนั้นผู้ประกอบการโรงแรมส่วนใหญ่คัดค้าน เกรงว่านักท่องเที่ยวจะไม่พักโรงแรมบนเกาะ และจะทำให้สมุยหมดเสน่ห์ ทว่าผู้จุดประกายและเรียกร้องให้มีการก่อสร้างสะพานมาโดยตลอดคือ นายวิรัต พงษ์ฉบับสภา หรือโกฉุย เจ้าของโรงแรม พาวิลเลียน สมุย บูติครีสอร์ท โกฉุย มีเชื้อสายจีนไหหลำ เป็นชนกลุ่มแรกๆที่มาตั้งรกรากบนเกาะสมุย ด้วยเหตุนี้โกฉุยจึงรักและผูกพันกับเกาะแห่งนี้มาก จึงมาจับธุรกิจโรงแรมที่เริ่มพัฒนามาจากพื้นที่เล็กๆ เมื่อ สามสิบหก ปีที่แล้ว จนขยายใหญ่เป็นโรงแรมบูติก ขนาด เก้าสิบ ห้องริมหาดละไม สิ่งที่โกฉุยเห็นและสัมผัสมาตลอดชีวิตคือ การท่องเที่ยวคือท่อน้ำเลี้ยงของการท่องเที่ยว ทั้งชาวเกาะสมุยเองและของประเทศ แต่วันนี้นะเกาะสมุยพัฒนาได้ไม่สุด เพราะติดขัดในหลายปัญหา โดยเฉพาะการเดินทางที่มีปัญหาเรื่องของค่าโดยสารเครื่องบินแพงเนื่องจากผูกขาดอยู่เพียงรายเดียว และถึงแม้ว่าจะสามารถเลือกใช้บริการสนามบินสุราษฎร์ธานี และนั่งรถไปที่ท่าเรือดอนสัก เพื่อลงเรือข้ามไปเกาะสมุย สนนราคาค่าเดินทางนั้นถูกกว่ามาก แต่ต้องเสียเวลาเพิ่มขึ้นประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง นอกจากนี้ด้วยข้อจำกัดของเรือเฟอร์รี่ข้ามฟากและเรือเร็ว การส่งต่อผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลศูนย์มีความยากลำบาก โชคร้ายที่สุดก็คือไปไม่ทัน ต้องเกิดการสูญเสีย อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ขณะเดียวกันนั้น คนบนเกาะสมุยยังต้องแบกค่าสาธารณูปโภค ค่าวัสดุก่อสร้าง ค่าน้ำมันเชื้อเพลิง ค่าครองชีพต่างๆ สูงกว่าคนบนแผ่นดินใหญ่ถึงสองเท่าตัว ถึงเวลาแล้วที่ต้องทำสะพานจากแผ่นดินใหญ่ ฝั่งขนอม เชื่อมมายังเกาะสมุยระยะทางประมาณ สิบแปด กิโลเมตร เพราะมันจะสามารถแก้ปัญหาได้ทุกมิติ รวมทั้งสายเคเบิลไฟฟ้า ท่อส่งน้ำประปาก็เดินคู่มากับสะพานได้เลย ไม่ต้องลงใต้ทะเลแล้ว รูปแบบของสะพานที่ผมออกแบบนี้ มีความพิเศษแตกต่างจากสะพานในต่างประเทศ เพราะจะมีช่องทางสำหรับปั่นจักรยาน เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่ดึงดูดให้นักปั่นทั่วประเทศนับล้านคนมาปั่นจักรยานข้ามทะเลระยะทาง สิบแปด กิโลเมตร โปรโมทออกไป ผมเชื่อว่าใครก็อยากมา และนักท่องเที่ยวที่มากับเครื่องบินเช่าเหมาลำ มาลงสนามบินสุราษฎร์และนครศรีธรรมราช จะมีความสะดวกมากขึ้นที่จะเดินทางเข้ามาเป็นการเติมเต็มนักท่องเที่ยวให้กับเกาะสมุย เกาะพะงัน และเกาะเต่าที่สำคัญจะทำให้คนไทยนั้นสามารถมาท่องเที่ยวได้ง่ายขึ้น โกฉุยกล่าว